ตอนนี้ผมอยู่ปากทางเอ่อทางเข้า ถ้ำหลวงนะฮะนี่ฮะ รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันหยุดนักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปชม เราจะไปชมข้างในกันนะครับ จะมีรถรางนะฮะเราจะไม่เดินมันไกลหน่อยนึง ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถรางนะฮะคือรถรางก็เต็มแล้วฮะ นั่งรถรางเข้าไปใน เข้าไปในถ้ำหลวงนะครับ เดินอาจจะไกลหน่อยนึง แต่รู้สึกว่าวันนี้อากาศดีนะฮะลมเย็นมาก ใช่ไหมคะ วันนี้ลมเย็นมาก
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับผม นี่คือรถราง
มากี่รอบแล้วเนี่ย
นั่งฟรีนะฮะบริการนักท่องเที่ยวอยู่ปากทางถ้ำหลวงนะครับ
มากี่รอบแล้ว
นี่คือส่วนหนึ่งของดอยนางนอนนะครับ
ถ่ายรูป
นี่นะครับนี่คือป้ายจุดเด่นที่นี่เลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะนักท่องเที่ยวจะเยอะมาก ด้านซ้ายนี้นี่คือศาลเจ้าแม่นางนอนนะฮะ ศาลเจ้าแม่นางนอนที่เขาเคารพกัน กราบไหว้ ส่วน ข้างหลังเต็นท์นี่ก็คือบริเวณถ้ำหลวงนะฮะ ข้างบนนะฮะ บริเวณถ้ำหลวงฮะ นี่คือบริเวณปากทางถ้ำหลวงนะฮะ ปากทางในตำนานนะ ตำนานสิบสามหมูป่านะ คือนี่คือปากทางเข้าถ้ำ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากครับ
จะเดินนะ ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านที่เปิดใหม่นะฮะร้านชื่อว่าร้านร้านคิดเงิน บรรยากาศนี่โอเคเลยนะฮะอยู่กลางทุ่งนา วิวสวยฮะ เดี๋ยวผมจะเดินพาเดินเข้าไปฮะ แต่ว่ากินข้าวเที่ยง ของครอบครัวแกะสลัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้เด็กๆน่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีนะฮะเนี่ยร่มรื่น เนี่ยสองสาวเลือกซุ้มแล้วฮะ ครอบครัวแกะสลักพักกินข้าวเที่ยง ร้านคิดเงินนะครับ ก็จะมีเป็นซุ้มเป็นซุ้มไว้นะฮะ นี่นะฮะ แต่สองสาวเลือกซุ้มนู้นแล้วนะครับ ลมเย็นฮะบรรยากาศร้านติดถนนกลางทุ่งนานะครับ หลังจากที่เราพักทานข้าว ของครอบครัวแกะสลักเสร็จแล้วนะครับ เราก็พาเที่ยวชมต่อโบราณสถานโบราณ วัดป่าสัก เป็นวัดโบราณและเมืองโบราณฮะ มีพื้นที่ที่กว้างมาก นี่ฮะที่เห็นอยู่นะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับผม เป็นพระธาตุ ป่าสัก เป็นพระธาตุเก่าแก่โบราณของเมืองเชียงแสนนะครับ นี่ครับผม ตัวพระธาตุยังคงดู งดงามอยู่นะครับ ยังไม่ชำรุดมากนัก อาจจะเป็นตัววิหาร ที่หักพังแล้วนะฮะ แต่ตัวพระธาตุนี่ยังดูสวยงาม อยู่นะครับ อาจจะดูเก่า เก่าแก่ขลังไปบ้าง สวยฮะสวย